สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ Examvify dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ ให้บริการนะครับสำหรับอาจารย์และนักเรียนนะครับ ในการที่จะ ช่วยในการประเมินผลนักเรียนในรูปแบบของการสอบออนไลน์นะครับ เว็บไซต์นะครับมีสอง โมดูลนะครับหลักๆนะครับ ก็จะมีโมดูลระบบจัดการ ฐานข้อมูลข้อสอบและข้อสอบออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโมดูลสำหรับอาจารย์นะครับ ในการที่จะเข้ามาจัดการ ฐานข้อมูลข้อสอบของตัวเองนะครับ ซึ่ง เมื่อเมื่อเมื่ออาจารย์นะครับ มีฐานข้อมูลข้อสอบแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะสร้างนะครับ สร้างข้อสอบออนไลน์ได้นะครับ ก็มี option หลาย option มากนะครับ อย่างเช่นกำหนดวันสอบนะครับ สอบวันที่เท่าไหร่นะครับ รหัสผ่านนะครับ ว่าจะใช้รหัสผ่านอะไรในการที่จะให้นักเรียนเขาสอบนะครับ หรือตรงนี้ถ้าไม่มีก็สามารถกำหนดเป็น Public นะครับได้นะครับ ถ้าไม่กำหนดทุกคนที่อยู่ในห้องก็สามารถที่จะเข้าสอบได้ทุกคนนะครับ สาม ก็มีฟังก์ชันในการสุ่มนะครับ สุ่มข้อสอบนะครับ ว่า สมมติเรามีข้อสอบอยู่ร้อยข้อนะครับ แต่เราสร้างข้อสอบออนไลน์แค่ แปดสิบ ข้อ ใน หนึ่งร้อย ข้อก็จะมีสุ่มนะครับ สุ่ม สุ่ม ทำให้เวลานักเรียนเขาสอบ นักเรียนก็จะได้ข้อสอบหรือข้อ ข้อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สาม ก็คือจะมีแดชบอร์ดนะครับ หรือเป็นหน้าภาพรวมระบบในการสอบครั้งนั้นนะครับ เพื่อติดตามและประเมินผลในการสอบนะครับ ในแต่ละครั้งได้นะครับ สำหรับนักเรียนครับ นักเรียนนะครับ นักเรียนก็มีหน้าที่ในการเข้าห้องสอบนะครับ ในการที่จะเข้าห้องสอบได้นะครับ ก็จะต้องทำการเพิ่มห้องสอบก่อน ซึ่งห้องสอบตรงนี้ครับ การเพิ่มก็เหมือน Facebook ครับ ก็คือว่า มองห้องสอบเป็นเหมือน Facebook เป็นหน้า Facebook นะครับ อาจารย์ผู้คุมห้องสอบก็ต้องบอกรหัสหรือบอกโค้ดของห้องสอบนะครับ นักเรียนก็เอาโค้ดตัวนั้นไปเพิ่มไปค้นหาแล้วก็เพิ่มเป็นห้องสอบตัวเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ห้องสอบนะครับ ก็เข้าสอบนะครับ พอเข้าสอบครับ การเข้าสอบของนักเรียนนะครับ ก็จะเป็น มีหลายมีหลายมีหลายแบบนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับ การตั้งค่าของอาจารย์นะครับ อย่างเช่น ถ้าอาจารย์ตั้งนะครับ ตั้งตรงนี้ครับ ว่าจะต้องถ่ายรูปก่อนนะนะครับ นักเรียนเวลาเข้าห้องสอบก็ต้องมีจะมีหน้าจอนะครับ ให้ถ่ายรูปก่อนนะครับ สองนะครับ สร้างห้อง อาจารย์สร้างห้องสอบก็จะ ก็จะกำหนดนะครับว่าในการสอบแต่ละครั้งนะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ก็จะมีนาฬิกานับถอยหลังให้นะครับ หรือกรณีอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ เน็ตหลุดนะครับ หน้าเว็บเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็นักเรียนก็สามารถที่จะล็อกอิน แล้วก็เข้าไปสอบ และข้อสอบก็จะยัง ข้อสอบก็ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็จะยังคงอยู่นะครับ ระบบจะมีการส่งข้อสอบกลับมาอัปเดตที่ที่ฐานข้อมูลออนไลน์นะครับเป็นเป็นเป็นรอบนะครับ ก็จะดึง การตอบครั้งล่าสุดกลับมาให้ แล้วก็ทำข้อสอบต่อนะครับ ตามเวลาที่เหลือนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้บวกเวลาให้นะครับ เมื่อสอบเสร็จนะครับ ก็จะทราบคะแนนทันทีนะครับ หรือ ถ้าอาจารย์นะครับ สร้างชุดข้อสอบ สำหรับสอบออนไลน์แล้วมีการกำหนดว่า สอบเสร็จแล้วให้นักเรียนนะครับ รู้คำตอบหรือเฉลยข้อสอบกรณีที่สอบตอบไม่ถูกต้อง ตัวนี้ก็จะเป็น option นะครับ นักเรียนก็จะเห็นทันทีนะครับ หลังจากสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการประเมินนะครับ ประเมินว่าการสอบครั้งนั้นเป็นยังไงนะครับทำให้อาจารย์ทราบว่า คะแนนความพึงพอใจในการสอบเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของระบบ examvify dot com นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ถึงตอนนี้ทุกท่านคงเข้าใจนะครับว่า เราให้บริการเกี่ยวอะไรและช่วยท่านในเรื่องใดนะครับ ก็จะมาสรุปการใช้งานเบื้องต้นนะครับในในลักษณะที่เป็นเป็น flow หรือเป็นขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเลยครับ การใช้งานนะครับจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็เข้าผ่านเว็บไซต์หลัก ก่อนหรือเข้าเว็บไซต์โดยตรงก็ได้นะครับ เว็บไซต์ของระบบก็จะเป็น แอป ดอท examvify dot com นะครับ การเข้าใช้งานก็จะเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ Firefox หรือ Microsoft Edge ก็สามารถเข้าได้นะครับ แต่แนะนำนะครับให้ใช้ผ่าน Chrome นะครับ เนื่องจากว่า Chrome ทางผู้พัฒนามีการทดสอบหลายรอบมากนะครับ ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ ก็ถ้าดีที่สุดก็คงต้องเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์มีหน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือรองลงมาก็ถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับ แท็บเล็ตก็มีเบราว์เซอร์อยู่แล้วครับ แท็บเล็ตก็มีแท็บเล็ตค่าย Android และ iPad อย่างนี้ครับได้หมดนะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เป็นมือถือนะครับ มือถือก็แนะนำให้เป็นจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากจอเล็กก็อาจจะมี ความไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องสมัครก่อนนะครับ ทั้งอาจารย์หรือนักเรียนที่เข้าสอบนะครับ สอง ล็อกอินเข้าระบบนะครับ การล็อกอินเข้าระบบตอนนี้มี สอง แบบนะครับ กรณีที่สมัครสมาชิกก็จะมีฟอร์มให้กรอกเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ หรือถ้ามี Facebook นะครับ ก็สามารถล็อกอินโดยใช้ Account ของ Facebook ได้ก็คือเป็น OAuth ของ Facebook ในการล็อกอินนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะนำเสนอในในในส่วนของการใช้งานต่อไปนะครับ นะครับ การล็อกอินเข้าระบบเป็นข้อสามนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าระบบแล้วบทบาทนะครับ ก็จะมีสองบทบาทนะครับ ผมจะแนะนำบทบาทแรกก็คือนักเรียนนะครับ นักเรียนมีหน้าที่อะไร จาก flow ก็จะเห็นว่านักเรียนก็จะมีหน้าที่ เข้าห้องสอบและสอบนะครับ ดังนั้นนะครับ อย่างแรกที่จะเข้าห้องสอบได้ก็ต้องเพิ่มห้องสอบก่อน ซึ่งห้องสอบนี้ก็มีสองวิธี คือค้นหาจากชื่อนะครับ หรืออาจารย์ก็บอกรหัสเลยนะครับ รหัสห้องสอบเลยนะครับ ก็จะเป็นเลขชุดหนึ่งก็มา search แล้วก็เพิ่มห้องสอบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าห้องสอบนะครับ ในห้องสอบนะครับ รายการ ชุดข้อสอบออนไลน์นะครับ จะจะแสดงเฉพาะข้อสอบที่กำลังออนไลน์อยู่ขณะนั้นนะครับ ถ้าอาจารย์กำหนดสอบในวันข้างหน้า นักเรียนเข้าไปก็จะไม่เจอนะครับ จนกว่าข้อสอบนั้นจะออนไลน์ ก็คือข้อสอบนั้นจะถึงวันวันเวลาที่กำหนดนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เข้าไปสอบสอบ ก็ติ๊ก เลือก ในข้อของกระดาษคำตอบนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะนำเสนอในในส่วนของการใช้งานต่อไปนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็ส่ง ส่งกระดาษส่งข้อสอบ ส่งกระดาษคำตอบนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีจะมีการประเมินผลในการสอบครั้งนั้นนะครับ สำหรับอาจารย์นะครับอาจารย์ก็มีหน้าที่ในการคุมห้องสอบเขาเรียกว่าผู้คุมห้องสอบนะครับ อาจารย์ และทีนี้ก็จะมีทำอะไรบ้างนะครับ อาจารย์เวลาล็อกอินเข้าไปปุ๊บเลือกโมดูลที่เป็นอาจารย์เลือกโมดูลที่เป็นห้องสอบนะครับ แล้วก็ทำการปรับปรุงห้องสอบนะครับ ว่าชื่อห้องสอบอะไรรายละเอียดมีไหมนะครับ มีข้อมูลการติดต่อยังไงนะครับ แล้วก็สร้าง หมวดหมู่ข้อสอบ อันนี้ก็คือเป็นเป็นการเข้าไป ไปไปไป ไปจัดการระบบฐานข้อมูลข้อสอบแล้วก็ต้องสร้างหมวดหมู่ก่อน เช่นหมวดหมู่ภาษาไทยป หนึ่ง หมวดหมู่ภาษาไทยป สอง อย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปที่หมวดหมู่ ก็สร้างข้อสอบในแต่ละหมวดหมู่นะครับ เพื่อใช้ในการ เป็นฐานข้อมูลใช้ในการเอาไปสร้างข้อสอบนะครับ เมื่อเราได้ฐานข้อมูลตั้งต้นแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ไปสร้างข้อสอบได้นะครับ การสร้างข้อสอบก็เลือกจากหมวดหมู่นี้แหละครับ ว่าเป็นหมวดหมู่เราจะ สร้างข้อสอบออนไลน์ในหมวดหมู่ไหนนะครับ ซึ่งในการ สร้างข้อสอบก็อย่างอย่างอย่างในสไลด์ที่มีการนำเสนอเรื่องของ เรื่องของภาพรวมระบบนะครับที่เป็นโฟนะครับที่เป็นหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะ เลือกหมวดหมู่ โทษที สร้างข้อสอบในรูปแบบต่างๆ ได้ อย่างเช่นต้อง ถ่ายรูปก่อนนะก่อนข้อสอบเพื่อพิสูจน์เพื่อยืนยันตัวตนนะครับสองข้อสอบสุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสามตั้งรหัสผ่านนะครับ มีหลาย option เดี๋ยวตรงนี้จะนำเสนอต่อไปนะครับ แล้วก็ เมื่อเมื่อถึงเวลาสอบนักเรียนเข้าสอบนะครับ ก็จะมีหน้าในการติดตามและประเมินผลข้อสอบออนไลน์นะครับ ก็ เมื่อเมื่อเมื่อมีหน้านั้นอาจารย์ก็สามารถที่จะที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปประเมินผลนักเรียนได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือ ภาพรวมนะครับ ระบบของเว็บไซต์นะ Examvify Examvify Examvify.com นะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะรู้จักเว็บเว็บไซต์ของเรามากขึ้นนะครับ ว่าทำอะไรอาจจะช่วยท่านในการที่จะทำงานมากขึ้นนะครับ มีเวลามากขึ้นในการไปทำเรื่องอื่นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ